ชกาลที่ 7นะคะรัชกาลที่ 7อย่างที่ รู้กันนะคะ พระองค์ท่านครองราชย์เป็นเวลาระยะเวลาสั้น เพราะฉะนั้นของที่ระลึกเกี่ยวกับพระองค์ท่านจึงมีน้อยค่ะ เราจึงไม่ค่อยมีเหรียญอะไรที่จะให้สะสมมากนักนะคะอย่างเหรียญของพระองค์ท่านนะคะรัชกาลที่ 7ก็มีเพียง2ชนิดราคาเท่านั้นคือ50สตางค์และ25สตางค์นะคะ ที่มาของเหรียญรัชกาลบอกราคารับซื้อเหรียญรัชกาลที่ 7 50สตางค์รับซื้อ400บาทค่ะเหรียญนี้นะคะ400บาทค่ะรับซื้อ ให้เพราะที่เขาหายากแหละ เหรียญหายากก็จะมีราคาแบบนี้นะคะส่วน25สตางค์อันนี้เห็นไหมคะเขาใช้ชื่อเรียกเป็นสากลละครึ่งหนึ่งก็คือ50สตางค์ครึ่งบาทนะคะแล้วก็25สตางค์25สตางค์รับซื้อเหรียญละ200บาท50สตางค์รับซื้อเหรียญละ400บาทนะคะตามนี้ค่ะสภาพไม่เยินนะคะเยินก็ให้ราคา เงินไหนๆก็พูดถึงรัชกาลที่ 7แล้วก็มาคุยกันนิดนึงนะคะในช่วงต้นรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวสภาพเศรษฐกิจของประเทศไทยอยู่ในระหว่าง อยู่ในสภาวะตกต่ำอย่างต่อเนื่องอัน เป็นผลของสงครามโลกครั้งที่หนึ่งแม้แต่เงินตราหมุนเวียนก็ผลิตเพิ่มเติมเฉพาะ เหรียญสตางค์รูชนิดราคาปลีก ใช้หมุนเวียนเท่านั้นนะคะ กระทั่งในปี 2472 พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงพระ กรุณาโปรดเกล้าให้ผลิตเหรียญกษาป ประจำรัชกาลขึ้นอันเป็นการสืบทอดราชประเพณีสอดคล้องกับการขึ้นเสวยราชสมบัติ ค่ะ ในรัชกาลใหม่นะคะขณะเดียวกันก็ จะได้นำเหรียญดังกล่าวนะคะ นำเหรียญค่ะดังกล่าวเนี่ยค่ะบรรจุในฐานรากของอาคารสันติบาตชาตินับเป็น เหรียญกษาปเงินรุ่นเดียวในสมัยของพระองค์ค่ะ โดยทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้สมเด็จพระเจ้าวรวงศ์เธอเจ้าฟ้ากรมพระยา อะไรเนี่ย นะคะป้านาไม่อ่านนะคะขออภัยนะคะป้านาสะกดไม่ถูกเดี๋ยวผิดนะคะทรงเป็นผู้ออกแบบเหรียญนะคะและก็ศาสตราจารย์ ศิลป์พีระศรีเป็นผู้ออกแบบค่ะนะคะก็ตามนี้ เก็บความรู้เล็กๆน้อยๆเนาะถือว่าเป็นความรู้เนาะ